สวัสดีครับพบกับผมนะครับหนึ่งซาวโปรมิวสิกนครปฐมกันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับหลวงพ่อนะครับ ก็มาจัดคอร์สดิจิตอลจากหนึ่งซาวโปรนะครับ ไปใช้ในงานวัดครับ หลวงพ่อบอกฟังแล้วสะใจมากเสียงสดใสกลางชัดเบียดแน่นมากนะครับ รุ่นนี้นะครับที่เราสั่งเข้ามาเป็นของใหม่นะครับ พร้อมจูน Driverack 260 นะครับ มีแบงค์ 20 กับแบงค์ 100 ก็ซื้อได้แน่นอนครับกับของเรานะครับ1ซาวโปรนะครับ นี่จูนแล้วนะครับ โปรแกรมไปฟังกันเลยครับ
ถ้าใครคนหนึ่ง หรือใครสักคน เกิดสับสนวุ่นวายในจิตใจ คล้ายคลื่นซัดสาดลมหาดผืนทราย กลบรอยหายไร้เสียงคร่ำครวญจากใครคนหนึ่ง ถึงใครอีกคน ที่ฉันรักและยังเรียกหา โปรดฟังคำบอกว่าในอุรา สุดเววาสุดคิดถึง
นะครับซื้อไปต่อใช้งานได้เลยนะครับ สนใจก็ติดต่อโทร
ไม่มี หัวใจ
082-329-2891 ครับ
ไม่เคยเลี้ยวมองถึงใครคน
จูนไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่
ลมหายใจของฉันยังมี ทุกๆนาทีก็ยังคร่ำครวญถึงเธอ จากใครคนหนึ่ง ถึงใครอีกคน ใครคนนั้นที่ฉันใฝ่หา หัวใจฉัน
ฝากติดตามฝากกดแชร์กดไลค์กดถูกใจด้วยนะครับ
เจ็บหนักหนา
สำหรับคลิปนี้ก็แต่เพียงเท่านี้ครับ
คราวเศร้า ใจ
ส่งมอบให้พระอาจารย์ก่อนครับ